สำหรับใครที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนนะครับกำหนดการในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะอยู่ในช่วง 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม 67 ซึ่งเดี๋ยวช่วงกลางเดือนกันยายน กระทรวงการคลังจะมีการแถลงรายละเอียด ว่าท่านต้องไปทำการลงทะเบียนที่ไหน และหลักฐานที่ต้องใช้แน่ๆ คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับส่วนกรณีของผู้ป่วยติดเตียง หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุที่ไม่สามารถออกมาจากบ้านได้ เดี๋ยวรอรายละเอียดเช่นเดียวกัน ว่าต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างในการมอบอำนาจ ให้ลูกหลานไปทำการลงทะเบียน รวมถึงการใช้จ่ายเงินด้วย แต่ที่แน่ๆครับหนึ่งในสถานที่ที่จะรับลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟน คือไปรษณีย์ไทยทุกสาขานะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ครับคุณประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้ให้ไปรษณีย์ไทยทุกสาขาทั่วประเทศ เป็นหนึ่งในจุดที่ทำการรับลงทะเบียน และยืนยันตัวตนสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนครับส่วนจุดอื่นๆจะมีที่ไหนอีกเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการช่วงกลางเดือนกันยายน แล้วจากนั้นย้ำอีกทีใครไม่มีสมาร์ทโฟนเริ่มลงทะเบียนคือ 16 กันยายน 67 จนถึง 15 ตุลาคม 67 นะครับส่วนคนที่มีสมาร์ทโฟน หลังจากท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาแล้ว จากนั้นยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อย พอท่านคลิกเข้าไปในหัวข้อ ดิจิทัลวอลเล็ต คุณก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็รอวันที่ 1 สิงหาคม 67 นี้ ใครมีสมาร์ทโฟนก็กดลงทะเบียนต่อ โดยการอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูล รวมถึงการยอมรับเงื่อนไขต่างๆ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอน แล้วจากนั้นหน่วยงานของรัฐก็จะนำข้อมูลของเราไปตรวจสอบดูว่าเข้าหลักเกณฑ์ทุกข้อหรือเปล่า เสร็จแล้วจะมีการประกาศผลในวันที่ 22 กันยายน 67 สำหรับกลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนและมีแอปทางรัฐนะครับ